สวัสดีครับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามผู้ชมครับ ย้ายห้องครับพี่น้อง วันนี้มาอยู่ห้องใหม่ครับ นี่ครับเจ้าของพื้นที่เพิ่นครับ เพิ่นอยู่ผู้เดียว ต่อไปก็สิมาอยู่เป็นหมู่เพิ่นแหละครับตอนนี้ สวัสดีครับ ที่ครับ สวยมากเลยครับ น่ารัก น่ารักครับพี่น้อง โอ้ย บ่เคยเห็นแมวงามปานนี้จักเทื่อพี่น้อง ตาเอ น้องอะไร ทิฟฟี่หรือคอฟฟี่หรือหยังนี่แหละ ชื่อนาง ฮู้จักความ ฮู้จักความพี่น้อง มาเพิ่นเอาอาหารให้เพิ่นกิน เพิ่นก็มาควักกินอาหาร เพิ่นนั่งอยู่ที่ข้าง โอ้ย งามเด้ เห็นแมวงามปานนี้พี่น้องเอ้ย บ่ชิน บ่ฮู้จักกัน บ่ชินกันครับพี่น้อง เอาอาหารมาให้นางหลายมื้อแล้ว แต่ว่าบ่เคยได้มานั่งคุยกับนางจั่งซี้จักเทื่อ สวัสดีครับคนสวย สวัสดีครับคนสวย นี่คือการแสดงพันธมิตรของแมวครับ เพิ่นสิมาเบียดมาอันนี้เฮาดอก สวยมากๆ เลยครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ที่กดตาม กดไลค์ กดแชร์ กับช่องสาระนัวหัวม่วนนะครับเนาะ ช่วงนี้เฮ็ดงานครับพี่น้อง เพิ่งกลับจากบ้าน เมื่อคืนมาฮอดตี 3 ครับ เดี๋ยวพอนี้เวลาอัดเพลงให้พี่น้องได้ฟังนะครับเนาะ เดี๋ยวไปว่างแยกมื้ออื่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิหาเพลงม่วนๆ ฝากพี่น้องครับ เฮ็ดงานไปนำ ถางไฮ่ถางหญ้าพี่น้องช่วงนี้ ตากแดดหน้าแดดดันมาครับ ขอบคุณครับสำหรับ 30 ท่านที่กดติดตามนะครับเนาะ แต่สัก 50 ท่านก็ภูมิใจแล้วครับ พอใจแล้วครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ